คนดูเขาได้รับอะไรวันน่ะจะมีคนส่งเพจของตัวเองอ่ะมาให้ครูพีดูนะคะมาให้ครูพีวิเคราะห์เปิดเข้าไปดูนะเขาทำคลิปวิดีโอค่ะมันเป็นแบบว่าคลิปวิดีโอที่ไม่มีเสียงพูดของเขานะคะแต่ว่ามันมีหน้าเขานะแล้วเขาก็เหมือนแบบแทรกรูปขึ้นมาเป็นตัวอักษรวิ่งอะไรเราทำโพสต์แบบนี้มันไม่ได้ แบบเปิดการเข้าถึงเลยทำให้ลูกค้าชอบในตัวคุณนะขนาดเวลาทำคลิปวิดีโอคุณยังไม่ออกมาพูดด้วยเสียงของคุณเลยอะแล้วจะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้ยังไงคะบางคนก็คือเอารูปมาแทรกไปเรื่อยๆแต่มันไม่มีเสียงของตัวเองเลยเพราะว่าการที่คุณโชว์ตัวเองออกมาบ่อยๆในออนไลน์แล้วเขาเห็นคุณบ่อยๆจะทำให้เขาจำหน้าคุณได้จำเสียงคุณได้
คนจะซื้อกับคนคุ้นเคย เมื่อเขาจำคุณได้โอกาสการขายก็ตามมานั่นเอง